The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. หนูจะขอเล่าเรื่องที่อัดอั้นตันใจหนูมาตลอดชีวิตมันเป็นเรื่องเศร้าที่สลดหดหูและหนักมากสำหรับหนูจนสุดจะบรรยายเรื่องนี้ทำให้หนูต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะสภาพจิตที่ทนรับความทุกข์เอาไว้ไม่ไหวระวัวงว่าเรื่องเหล่านี้ จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆได้กลัวผลแห่งบาปซึ่งจะนำความทุกข์ใจมาให้อย่างแสนสาหัสเรื่องมีดังต่อไปนี้ค่ะตอนที่หนูยังเล็กๆหนูยังอยู่กับพ่อแม่จนหนูจะได้เก้าปีเก้านะจ๊ะไม่ใช่สิบเก้าเก้าปี หนูโดนพ่อผู้บังเกิดกล้าวคมขืนเป็นครั้งแรกเ<อ>ขาบังคับหนูโดวยวางมีดวางมีดไว้เก็ก้ๆะไเพื่อครูไม่ให้หนูโวยวายหลังจากนั้นเขาก็หาโอกาสล่วงเกินหนูตามแต่จะมีโอกาสเขาบังคับไม่ให้บอกใครเเธอ,อเขียนใช้คำว่าเขาเนี่ยไม่งั้นจะฆ่า ชีวิตของหนูเหมือนตกนรกบนดินบางครั้งหนูคุยอยู่กับเพื่อนเดวยกันเขาก็อแอบซุ่มอยู่ใกล้ๆพร้อมกับส่งสายตาขู่เพื่อไม่ให้หนูบอกใครหนูอยู่ในภาวะจำยอมที่บอกใครไม่ได้เพราะกลัวและสับสนเหตุการณ์เป็นไปอย่างนี้ จนหนูอายุสิบห้าปีปรากฏว่าหนูตั้งท้องนอกจากหนูและเขาแล้วคนอื่นๆไม่มีใครทราบเพราะท้องโตไม่มากตั้งแต่นั้นหนูไม่สามารถเรียกเขาว่าเป็นพ่อได้อีกเลยช่วงนั้นหนูต้องออกจากโรงเรียนวันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน มาบอกว่ารักหนูและขอแต่งงานกับหนูหนูเองกับปกปิดไม่ให้รู้ว่าหนูท้องหลายเดือนแล้วเอทำไมก็สังเกตไม่ออกนะในที่สุดหนุ่มคนนี้มาขอหนูที่บ้านและพาหนูไปอยู่ที่อื่นแต่อยู่ไม่ถึงเดือนนี่สิ หนูก็คลอดลูกทำให้สามีหนุ่มคนนี้แม้เขาจะรักหนูมากแต่เขาเองก็อับอายและสับสนหลายอย่างว่าสามีจึงไม่สามารถจะรับหนูไปอยู่ด้วยกันได้อีกต่อไปเราจึงแยกทางกันทุกซ้ำเลยเนี่ยตอนนั้นหนูอายุ16ปีหนูต้องแบกทุกข์ที่หนักหนาสาหัส และลูกที่เกิดมาคนนี้หน้าตาก็เหมือนกับพ่อของเขาเ,ออเธอจะใช้คำอย่างนี้มาตลอดเลยเราอ่านโดยเออิดคำเนี่ยหน้าตาเหมือนกับพ่อของเขาและก็เป็นคุณตาของเขาเอีกด้วยออคือฐานะมันซ้อนกันเ,ออเหมือนอย่างกับแกะพิมพ์พเดียวกันมาเรารู้สึกเจ็บช้ำม,มากเพราะเห็นหน้าลูกคนนี้แล้วทำให้นึกถึง บุคคลที่หนูเกลียดมากที่สุดคารบ,บุญญากลายเป็นเกลียดสภาวะนั้นหนูเหมือนถูกฆ่าทั้งเป็นในสุดหนูก็ต้องหนีออกมาทาั้งทังที่รักลูกมากและในสุดตัวพ่อของเด็กหรือคุณตาของเด็กก็มาเอาเด็กไปเลี้ยงเองตอนเด็ก,กอายุประมาณหนึ่งถึงสองเดือน พ่อหนูพยายามสอนให้ลูกคนนี้เกลียดหนูและสอนสิ่งที่เลวร้ายและพูดจาหยาบคายจนหนูอายุยี่สิบปีหนูก็ได้พบกับสามีคนปัจจุบันซึ่งเขารู้ประวัติของหนูทุกอย่างแต่ก็ไม่รังเกียจหนูไม่ว่าหนูจะเป็นอย่างไรเขาก็รักหนูมากแต่งงานแล้วก็พาไปอยู่ที่อื่น หนูตัดสินใจกลับไปเอาเด็กมาอยู่ด้วยไปเอาลูกมาอยู่ด้วยตอนนั้นเด็กอายุประมาณห้าขวบแล้วดเด็กเจอหน้าหนูก็พูดด้วยคำหยาบคายว่า,ม,ามึงมาทำไมเออก็คำหยาบมึงไม่ใช่แม่กูเอ,อเอากูมาที่นี่ทำไม หรือตอนที่เจอสามีคนปัจจุบันของหนูกำลังจะเข้าไปอุ้มในความรักอย่าลืมมาห้าขวบเด็กกลับชกหน้าสามีคนปัจจุบันแล้วก็พูดว่ามึงไม่ใช่พ่อของกูสามีและหนูร้องไห้ด้ยวยความเจ็บช้ำร้อ,องไห้ด้ยวยกันทั้งคู่เลยคือทั้งคู่ก็รักเด็กมาก บางครั้งเด็กเองก็เคยถามว่าใครคือพ่อของเขาแต่หนูไม่ตอบหนูเครียดจัดจริงๆแล้วหนูคิดจะฆ่าตัวตายมาตลอดตั้งแต่มีลูกคนนี้เสียใจที่ลูกของตัวเองแท้ๆแต่เขากลับได้รับการสอนมาให้เกลียดแม่ตัวเองสามีของหนูจึงพาหนูเข้าโรงพยาบาลประสาท จิตแพทย์บอกหนูว่านี่ไม่ใช่ความผิดของเด็กเด็กเกิดมาไม่รู้เรื่องแล้หนูทำใจให้ดีและให้หนูทำใจให้ดีใใดโดยเธอพูดต่อนะแต่หนูไม่รู้ว่าการทำใจให้ดีคือทำอย่างไรเหมือนบอกให้อยู่ในบุญอยู่ในบุญหนูอยู่โรงยพยาบาลประสาทเจ็ดวันก็ยังเครียดเหมือนเดิม ที่จริงชีวิตรันทศของหนูยังมีมากมายไปกว่านี้ยากมากที่จะบรรยายหรือบอกให้ใครได้รับรู้หรือแม้แต่จะเขียนมาเป็นตัวอักษรแต่โชคดีที่สามีปัจจุบันเขารักและก็จริงใจกับหนูอย่างแท้จริงปัจจุบันหนูมีลูกกับสามีคนปัจจุบันมีลูกเด้วกันด้วยทำให้ชีวิตในด้านอื่นๆของหนูดีขึ้นเรื่อยๆยกเว้นเรื่องของลูกคนแรกที่เกิดกับพ่อ ที่ยังเกลี้ยวกลาดและทำความผิดประจำเลยจนมาที่หนูได้มารู้จักกับโมคณะอ่าเดี๋ยวนี้พอเครียบปุ๊บหนูจะสัมมาอรหังทันทีตอนนี้หนูใจเย็นลงไปมากแล้วก็แปลกที่ลูกหนูก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเมื่อหนูได้พาลูกมาที่วัดลูกก็ชอบนั่งสมาธิมาก นั่งเห็นดวงใสๆเห็นดวงที่ใสลูกกลายเป็นเด็กที่พูดจาไพเราะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเขาอยากจะบวชให้หนูแต่เด้บอกมึงไม่ใช่แม่กูมึงเอากูมาทำไมทีน่นี่หนูอยากจะบวชให้แม่นี่คือแสงสว่างแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะหนูจะขอมุ่งมั่นสร้างบารมีไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะไปตลอดชีวิตจ้ะค่ะ บุพกรรมใดทำให้เกิดสิ่งที่เลวร้ายกับหนูมาตั้งแต่เก้าขวบพ้องหนูตัวหนูและลูกจะเกิดด้วยกันเราสามคนทำกรรมอะไรมาถึงต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้และก็เกี่ยวข้องกันมาอย่างไรนี่ก็น่าศึกษาใไหมจ๊ะบุปกรรมใดทำให้หนูไม่ได้อยู่กับลูกของตัวเองตอนช่วงแรก แล้วพอมาเจอกันอีกทีทำไมเขารังเกียจหนูพูดจาหยาบคายเพิ่งจะมาช่วงหลังๆที่เขาบอกว่าเขารักหนูและรักสามีปัจจุบันของหนูด้วยเขาพูดจริงหรือเปล่าคะชาติต่อไปหนูจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้อีก,กหรือไม่มีวิธีป้องกันและแก้ไขเหตุการณ์ชน,นิดอย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้มาเจอสามีคนปัจจุบันซึ่งไม่รังเกียจและก็ช่วยเหลือหนูตัวหนูสามีและลูกที่เกิดด้วยกันเกี่ยวข้องมาอย่างไรทำํำไมลูกคนแรกกับลูกคนที่เกิดกับสามีปัจจุบันถึงไม่ถูกกันหนูจะดูแลพวกเขาอย่างไรไม่ให้โตขึ้นแล้วรังเกียจกันหนุคนบอกความจริงกับครอบครัวกับพวกเขาหรือไม่ แม่ทะลาะก,กับพ่อแม่ทะลาะก,กับพ่อพ่อหยิบอาวุธขึ้นมาจะทำอะไรแม่จะเป็นเหตุให้แม่เป็นลมลม้ลมลงในระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลแม่ก็เสียชีวิตแม่ตายแล้วไปไหนตอนแม่รู้ว่าหนูท้องกับพ่อแม่ตรอมใจมาก หนูมีส่วนสร้างกรรมกับแม่อย่างไรหรือไม่ทำไมแม่ต่งเจอสามีอย่างนี้หลายคำถามในคำถามในข้อเดียวหนูมีน้องชายคู่แฝดคนหนึ่งสมัยเด็กๆน้องทำตะเกียงน้ำมันล้มใส่ตัวของหนูจนไฟลวกหนูบาดเจ็บสาหัสและไฟไหม้บ้านหลังเล็กๆหมดทั้งหลัง หนูและน้องชายทำกรรมอะไรร่วมกันมาคะทำไมน้องชายคนนี้ไม่ค่อยจะรักหนูเลยทั้งๆทงี่หนูก็รักเขามากน้องชายคู่แฝดหนูผูกพันกับคุณยายของหนูมากท่านตายแล้วไปไหนคะหนูเคยสร้างบุญมากับหมูคณะหรือไม่อย่างไรทำไมถึงต้องเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้ก่อนที่จะมาพบหมูคณนะ นุจะได้ไปดูสิบริวงบุวิเศษไหมคะ่ะอารมาฟังฝันี่กันฟังนกัน้นนารับตาฝันเป็นโตูเป็นตะเต,ตินขึ้นมา,านทาีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรมปรากันชาเมื่อหลายกลับที่ผ่านมาลูกเกิดเป็นบุ้ชายมีฐานะดี เออเราจะเห็นว่าล้วนแต่เคยเป็นผู้ชายมาก่อนนังนั้นนะ่ะนี่คือข้อสังเกตสำหรับผู้หญิงมีนิสัยเจ้าชู้ชอบให้ลูกน้องหาผู้หญิงมาให้แล้วต่อมาก็อยากจะลองกับเด็กผู้หญิงผู้อยากจะมีรสชาติใหม่ๆโดยลูกน้องได้ไปซื้อเด็กผู้หญิงลูกชาวบ้านให้มาเป็นคนรับใช้ก่อน แต่ในสุดเด็กผู้หญิงทุกคนจะถูกนำมาบำเรอกามของตนเป็นวิธีแก้คือต้องคุมกำหนัดต้องคุมคือมันต้องอดทนอดกัก้นไงม้ง่งเนี่ยไอ้เรื่องเหล่านี้เมื่อตายจากชาตินึงก็ไปตกมหานรกขุมสามอยู่ยาวนานนี่ลูกเคยไปตกนรกขุมสามมาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ไปถูกลงโทษต,ตามขั้นตอนของอาบายัยคือไปอุสธรรมรกเยมโลกเกรตัสุรกาย แล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานต่างๆกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นโสเพณีในสุดก็ปปมเา,า,าเป็นแม่เล้าในชาติที่เป็นแม่เล้าพ่อในชาตินี้ได้ไปเป็นลูกค้าขาประจำมาแหละเ,<อ>เมื่อตอนเองไปหาเด็กสาวม,มาได้แล้ว<อ>ก็ใช้พ่อในชาตินี้ใช้บริการเป็นคนแรก เพราะเป็นลูกค้าขาประจำต่อมาชาติหลังๆก็วนเวียนอยู่ระหว่างมนุษย์กับอบายเพราะอยู่ในวงจรนี้มาตลอดหลายรอบทีเดียวเนี่ยด้วยกรรมที่ชอบเปิดบริสุทธิ์เด็กผู้หญิงในชาติจะเป็นผู้ชายมีฐานะกับชาติที่เป็นแม่แล้วแล้วชอบนำเด็กสาวมาให้ลูกค้าขาประจำ เปิดบริสุทธิ์จึงต้องมาเกิดเป็นลูกสาวของอดีตลูกค้าขาประจําในชาตินี้เจ้า<อ>สองกรรมมารวมกันกรรมชั่วของตนกับกรรมเป็นแม่เล้าส่วนลูกชายที่มาเกิดที่บอกมึงไม่ใช่แม่กูเนี่ยส่วนลูกชายที่มาเกิดก็คืออดีตลูกน้องที่ไปหาเด็กผู้หญิงมาสังเวยให้ตอนที่ลูกเกิดเป็นผู้ชายมีฐานะะไรจ้ะ โอ้โหมันวนกันอยู่ในนี้นะชีวิตในสังสารวัตรมันผูกกันยังไงบ่รุ้เนาะเศรษฐการที่พลาโลูกจากพ่อแม่จากการหลอกลวงในชาติที่เป็นแม่แล้วจึงทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับลูกชายตอนเด็กๆแต่บุญที่เคยทำกรบหมูคณะมาในอดีตกับบุญปัจจุบันที่ทำกรบหมู่คณะ ทำให้ลูกชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปนในทางที่ดีขึ้นแล้วที่ลูกชายบอกว่ารักแม่และพ่อปัจจุบันนั้นเขาพูดจริงจ้ะเขาพูดมาจากใจที่ใสใสให้ลูกเอาโหสิกรรมให้กับพ่อนะจ๊ะแล้วก็ทำบุญโดยที่ส่วนกับทุกคนที่ลูกไปหลอกลวงเขามาใช้บริการหรือมาใช้บริการตอนลูกเป็นผู้ชาย หรือขายบริการทางเพศบ่อยๆตัวลูกเป็นแม่เล้วหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายแต่ต้องทำตลอดชีวิตนะจ๊ะไม่่ทำครั้งสองครั้งอะไรไม่ได้ก,กรรมนี่มันกรรมหนักมันต้องทำไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆไปตัดลอนวิบากกรรมบุญในอดีตเมื่อกลับที่ผ่านมาตอนที่เราเป็นโสเพณีอยู่ได้มีความทุกข์กายและใจ จึงอยากจะจะพ้นจากสภาวะนี้ได้มาเจอกับหมู่คณะที่ลงมาสร้างบารมีพอดีในชาตินั้นลูกก็ได้แอบมาทำบุญร่วมด้วยเพราะว่าไม่อยากใ,ใครรู้ลูกเป็นโสเิณีนะมันอายเขาก็แอบมาทำบุญร่วมและก็อธิษฐานจิตให้บุญบันดาลให้พ้นจากอาชีพที่สังคมรังเกียจเธอก็คิดได้แค่นั้นแหละ แต่ช่วงนั้นกรรมยังแรงอยู่จึงทําให้มาได้พักเดียวแล้วก็หายไปมาทําบุญกับหมู่คณะได้แป๊บเดียวก็ไม่ใหม่จนพลัดกันมาเพราะระหว่างหมู่คณะยังไม่ลงมาลูกก็ลงไปในอบายกระทั่งมาเจอกันในชาตินี้แหละบุญเก่าจะเคยทําไว้กับหมู่คณะนานนานบุญเก่านั้น ทำให้มาเจอกับหมูกันะและมาเจอสามีที่ดีตามคําอธิษฐานโดยสามีไม่ลังเกียจและช่วยเหลือให้ทุกอย่างด้วยบุญที่ลูกได้กระทําและอธิษฐานเอาไว้จ้ะลูกคนแรกกับลูกที่เกิดกับสามีปัจจุบันไม่ถูกกันเพราะลูกคนโตมีปมในใจว่าเป็นลูกคนละพ่อกับน้องชายแต่ก็ไม่ได้มีกรรมเวรกันมานะ่ะมันก็ยังเด็กอยู่อะ่ะ ให้ลูกค่อยๆอบรมสอนให้พี่รักน้องให้น้องเคารพรักพี่อย่างใจเย็นๆและมีเหตุผลอีกทั้งลูก,กต้องมีความยุติธรรมให้ลูกทั้งสองอย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งจนกระทั่งลูกทั้งสองมีความรู้สึกว่าแม่รักลูกทั้งสองเท่ากันอย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง แม่เจอสามีอย่างพอ่อเพราะเศษกรรมกาเมของแม่ที่แม่เคยเป็นแม่เลาเหมือนกันกับลูกแม่เลาเหมือนกันในอดีตชาติที่พาเด็กมาบริการแขกตายแล้วเมื่อแม่ตายแล้วก็ไป,วไปเป็นกายละเอียดโซซัดโซเซลำบากหิวโหยอยู่ แม่และลูกก็ต่างมีกรรมของตัวซึ่งต้องรับวิบากด้วยกันทั้งคู่แต่ลูกไม่ได้มีกรรมกับแม่นะจ๊ะคนแม่ก็มีกรรมของตัวเองคนลูกก็มีกรรมของตัวเองน้องชายคู่แฝดก็คืออดีตลูกน้องตอนลูกเป็นแม่แล้วเอ,อ,อาละน้องชายคู่แฝดคืออดีตลูกน้องตอนลูกเป็นแม่แล้ว เขาได้เป็นนักเลงคุมซ่องแล้วก็เคยกโกรธทะเลาะกันเรื่องค่าจ้างคือลูกจ่ายเขาไม่เต็มที่ตามที่ได้ตลกลงกันเอาไว้ในชาตินั้นเขาจึงผูกโกรธเมื่อชาตินี้มาเกิดร่วมกันพอเจอกันจึงทําให้มีเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่น้องชายคู่แฝดทําตะเกียงลม้มจนตัวลูกบาดเจ็บสาและไฟไหม้บ้านเพราะสมบัติวิบัติ ด้วยกรรมที่ประกอบมิฉาชีวะในอดีตคือเงินที่ได้มาด้วยการเป็นแม่เล้ามันมีเชื้อวิบัติคุณยายตายแล้วช่วงแรกเป็นกายสัมภเวสีพเนจรแต่ตอนนี้ไปเกิดใหม่แล้วมีฐานะยากจนเพราะทานบารมีมีน้อยจ้ะเห็นไหมเจ้าว่าถ้ายากจนเนี่ยจงตรณี และจะยากจนสมปรารถนาอยากรวยก็ต้องทำทานให้ทานลูกต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการสร้างบารมีอย่างเต็มที่ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาจนตลอดชีวิตและอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิทธิ์บรีวงบุญวิเศษเคปโรหบโพธิสัตว์ส่วนอนดีที่ผิดพลาดลืมไปให้หมดเลยสร้างสมแต่บุญจนตลอดชีวิตนะจ๊ะก็มีสิทธิ์ไปได้ Escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.